ในยุคดิจิทัลแบบนี้นะคะ เทคโนโลยีเรียกว่ามีส่วนสำคัญอย่างมากเลย แล้วก็กลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันที่ทำให้สะดวกสบายมากขึ้นนะคะ
ครับ
และต่อไปนี้ค่ะคุณผู้ชม การชำระเงินค่าไฟคุณวีรนันท์จะง่ายขึ้นอีกแล้วนะคะ
อืม
ไม่ต้องวิ่งตากฝนไปจ่ายในเคาน์เตอร์เซอร์วิสหรือว่า
ครับ
ร้านสะดวกซื้ออะไรแล้วนะคะ เพราะว่าล่าสุดค่ะการไฟฟ้านครหลวงได้พัฒนา MEA Smart Life Application สามารถตอบโจทย์ความต้องการของผู้ใช้ไฟฟ้าได้หลากหลายทั้งการแจ้งชำระค่าไฟนะคะ รวมไปถึงการแจ้งเหตุไฟฟ้าขัดข้อง เพื่อให้ประชาชนนั้นได้เข้าถึงข้อมูลของกฟน.อย่างถูกต้อง ติดตามเรื่องนี้ได้จากรายงานค่ะ
อิทธิพลลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ปะทะเข้ากับพายุไซโคลนโมรา ส่งผลให้กรุงเทพมหานครและปริมณฑลต้องเผชิญกับฝนฟ้าคะนองในหลายพื้นที่ และยังเป็นสาเหตุให้เกิดปัญหาไฟฟ้าขัดข้อง ซึ่งบางครั้งผู้ใช้ไฟฟ้าอาจได้รับการแก้ไขปัญหาไฟตกและไฟดับที่ล่าช้า ด้วยเหตุนี้เอง การไฟฟ้านครหลวงได้พัฒนา MEA Smart Life Application เพื่อรองรับการแจ้งเหตุไฟฟ้าขัดข้อง โดยแจ้งง่ายๆเพียงแค่ สอง คลิก คลิกแรกที่ไอคอนแจ้งเหตุไฟฟ้าขัดข้อง คลิกที่ สอง ยืนยันแจ้งเหตุไฟฟ้าดับ เพียงเท่านี้ระบบจะแจ้งกลับมาว่าได้รับเรียบร้อยแล้ว นอกจากนี้ MEA Smart Life ยังช่วยให้ผู้ใช้งานเข้าถึงข้อมูลได้สะดวกรวดเร็วขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการชำระค่าไฟฟ้าผ่านบัตรเครดิต หรือสร้าง คิว อาร์ Code เพื่อไปจ่ายค่าไฟฟ้าที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสใกล้บ้าน ตรวจสอบประวัติการใช้ไฟฟ้าย้อนหลังสูงสุดได้ หก เดือน ค้นหาสถานที่ชำระค่าไฟฟ้าที่ใกล้ที่สุด การแจ้งข้อมูลข่าวสารของการไฟฟ้านครหลวงผ่าน APPLICATION และการประกาศดับไฟล่วงหน้า หนึ่งในผู้ใช้ MEA Smart Life Application บอกว่าใช้ APPLICATION นี้มานานกว่า หก เดือนแล้ว โดยสาเหตุที่ใช้เพราะตอบโจทย์สำหรับผู้ที่ไม่มีเวลาไปชำระค่าไฟฟ้าที่เคาน์เตอร์เซอร์วิส เพิ่มความสะดวกรวดเร็วต่อผู้ใช้บริการ
คิดว่ามันสะดวกนะคะสำหรับคนที่ไม่มีเวลาที่จะไปเคาน์เตอร์เซอร์วิสหรือว่าไปที่ที่ทำการของการไฟฟ้านะคะ อันนี้มันก็ง่ายๆ แค่ว่าเราโหลดแอปขึ้นมาแจ้งที่อยู่อะไรของเรา แล้วก็ มันจะมีการคำนวณเรื่องค่าใช้จ่ายเราแค่เสียค่าบริการผ่านบัตรเครดิตแค่นั้นนะคะ แล้วก็ค่าบริการอีกนิดหน่อยนะคะ ก็คิดว่ามันก็คุ้มสำหรับเวลาที่เราจะเสียไป
MEA Smart Life Application เป็นนวัตกรรมที่ถูกออกแบบมาเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ใช้ไฟฟ้า ทั้งในเขตกรุงเทพมหานคร นนทบุรี และสมุทรปราการ ได้ประหยัดเวลาและค่าใช้จ่ายในการเข้ารับบริการจากการไฟฟ้านครหลวงมากขึ้น สามารถดาวน์โหลด APPLICATION ได้ฟรีที่ App Store และ Google Play ซึ่งในอนาคตการไฟฟ้านครหลวงยังมีแผนที่จะพัฒนาฟังก์ชันใหม่ๆ เพื่อให้การบริการมีความสะดวกรวดเร็ว และเกิดประโยชน์กับผู้ใช้ไฟฟ้ามากขึ้น ทัศรานชีพวัน Voice TV รายงาน